สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ บางรักน้อย
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าบางรักน้อยท่าอิฐนะครับสายสีม่วงนะแล้วก็เดินออกมานะฝั่งด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างนะครับเพื่อที่จะไปร้านคาเฟ่นะ แต่ว่า <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไกลจากสถานีหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าแบบดูจากแผนที่เขาก็เดินบอกว่าเดินนิดเดียวอะ ลองไปเดินคาเฟ่ ไปนั่งพักผ่อนแถวนี้ นี่นะครับเราก็มาออกที่บางรักน้อยท่าอิฐประตูสามนะครับแล้วก็เดินไปฝั่งด้านนี้เพื่อที่จะไปคาเฟ่ นี่เลยทุกคนบางรักน้อยซอยสิบเอ็ดหรือว่าเรียกว่าซอยช้างนะครับ พอเราลงจริงๆลงประตูฝั่งนี้ก็ได้นะ เนี่ยเราก็เดินเข้าไปในซอยนี้ เขาบอกเดินประมาณหกนาทีนะจาก Google Map อ่ะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูในซอยนี้ว่าเป็นอย่างไร นี่นี่นี่ หกนาทีมันก็จะมีเป็นแบบคาเฟ่อะไรเยอะแยะเลยพูดตรงนี้สวยดี ไปลองเดินดูนะว่า ในซอยนี้จะมีคาเฟ่ที่น่าสนใจ ตามที่ Google Map บอกหรือเปล่านะ เดินหกนาที นี่เราเดินมานิดนึงนะครับ เขาก็จะมี เนี่ยซอยนี้ ที่ให้เดินเข้าไป เดี๋ยวลองเดินดูรู้สึกว่าแถวนี้จะแบบ มีร้านอะไร ร้านกาแฟโบราณข้าวเหนียวปิ้งนี่ไง ร้านกาแฟ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบ ปุ๋ยต้นไม้ โอ้ เนี่ยซื้อปุ๋ยซื้อต้นไม้ซื้ออะไรอย่างนี้ได้หมดเลย เป็นสวนเนาะ อ๋ออยู่แถวๆนี้แบบเนี่ยมีร้านกาแฟมีสวนอะไรเยอะแยะเลยทุกคน อันนี้เหมือนเป็นบ้านพักคนเลย โอ้ยด้านนี้ก็มี โอ้อันนี้เป็นสวน สวนต้นไม้เหรอ อุ้ยขายแบบ ต้นไม้เยอะแยะเลย เนี่ย เดินมาจากเอ่อบางรักน้อยท่าอิฐนะครับสถานีสายสีม่วงเนี่ยประมาณหกนาทีเดินมาไม่ไกลนะเนี่ย เดินมาแล้วก็เลี้ยวมาฝั่งซ้ายมือ มีสวนอะไรเยอะแยะเลย ด้านนี้ เฮ้ยอันนี้เขาปิดแล้วอ่ะ <laughs> ปิดไวมากเปิดเจ็ดโมงถึงบ่ายสามเอ้ยบ่ายโมง แล้วก็ปิดแล้ว อุ้ยนี่ต้นไม้ ต้นนมแมว พุทธตะเคียน โอ้ขายแบบ ขายต้นไม้เยอะนะต้นมณฑา นู่นด้านในก็มีแบบเยอะแยะเลย แต่ว่าเขาน่าจะปิดเร็วนะแถวเนี้ย แล้วดูแล้วที่สำคัญคือเราดูแถวเนี้ย เขาจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ด้วยนะ เนี่ย เพราะในส่วนนั้นเปิด อ๋อ อันนี้เป็นแบบ เขาเป็น ร้านต้นไม้ส่วนมากจะเป็นร้านต้นไม้ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้อันนี้เป็นกรอบรูป ทางด้านในนั้น ร้านกรอบรูป เหมือนเป็นบ้านคนนะ ร้านขายของ เป็นโซนส่วนมากจะเป็นโซนร้าน เฮ้ย mango smoothie อู้อันนี้ก็น่ารัก ร้านน่ารักดี อ๋อ นี่ไง ร้าน The Flora Cottage นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปร้าน The Flora นี้ ก่อนสักหนึ่งร้านนะ ก่อนที่ร้านอื่นเขาจะไปเนี่ยมันจะมีแบบเยอะแยะเลยทุกคนในเนี้ย ในซอยเนี้ย ในอนาคตน่าจะมีร้านเยอะ อ่ะเดี๋ยวเรา ลองเข้าไป ร้านนี้ The Flora นี่เรามา ที่ ร้านแรกนะครับ ก็จะเป็นคาเฟ่อยู่ใกล้ๆกับ เอ็ม อาร์ ที นะจะมีของกินเยอะแยะมากมาย มีอาหาร ข้าวอาหารหวานเยอะแต่ว่า ร้านแรกเดี๋ยวเราขอกินเป็น ขนมเค้กแล้วกันเนาะ เนี่ย มีแบบสมูทตี้ด้วย อืม เดี๋ยวขอสั่งกัน อาหารแบบเยอะมากเลย เนี่ย ดูไว้จะเป็นโรซี่ลินจี แรชีสเค้ก มันต้องเค็ม อืมมัสมัว เซลวิโอเลต กินอะไรดีอ่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายใน คาเฟ่นะฮะ นี่ นี่ด้านหลัง อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว สั่งไปแล้วนะครับ ก็จะมีชาเขียวปั่นแล้วก็เค้กหนึ่งก้อนนะ เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยบรรยากาศที่เขา เอ่อตกแต่งอยู่ ด้านในก็จะเป็นที่สั่งเค้กนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ด้วย เนี่ย น่ารักมากเลยต้นไม้ แถวนี้แบบต้นไม้เยอะมากทุกคนดูบรรยากาศ อันนี้ก็บรรยากาศแบบ ริมน้ำนะครับ ถ้าใครมาเนี่ยสามารถที่จะมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ เหมือนที่เรามา มาสายสีม่วง แล้วก็ลง ลงมาฝั่งทางประตูสาม แล้วก็ เอ่อเดินมาประมาณหกนาทีนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บอ่ะเลี้ยวขวาเข้ามานะ ซอยเนี้ย เลี้ยวขวาเข้ามามันก็จะแบบเจอร้านนี้เลยร้านแรกเลย บรรยากาศดีมากเนี่ย นี่เป็นแบบว่าเป็น เป็นคลองเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ ชิลๆ สวยมาก เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศว่าเขามีอะไรบ้าง นี่ อ๋อนี่ อ๋อเดินไปนู่นได้เลย เนี่ย ชิลมากเลยสวยดี เรา เราเราดูแบบ ข้อมูลคร่าวๆจากทางเอ่อในเหมือนแบบติ๊กจาก Google Map อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะแบบว่าเห็นเป็นร้านเล็กๆอยู่ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วปั๊บร้านใหญ่เหมือนกันนะ นี่มีสวนแบบโอ้อลังการด้านหลังก็ โอ้ด้านหลัง แถวนี้เขายังเป็นแบบเป็นบ้านป่าแบบเป็นป่าป่าเป็น ธรรมชาติเยอะอยู่นะ เนี่ยร้านแรก โอ้ร้านแรกก็ฟินอยู่นะรู้สึกว่าเขาจะเปิดถึงแค่ประมาณแบบ ไม่เกินหกโมงเย็นนะฮะร้านนี้เปิดประมาณหกโมงเย็นถ้าใครมาเนี่ยต้องรีบมาร้านนี้ร้านแรกก่อนเพราะว่าเขาปิดเร็วนะ อ่าเนี่ยนี้ร้านร้านที่หนึ่งนะ ที่เราจะพามาวันนี้ เนี่ยด้านหน้าก็มีนี่สวยดี ชิลมากดูเนี่ยเป็นแบบ ริมคลอง อันนี้คือนี่ตรงนี้ที่เรานั่งนะฮะ มันจะมีแบบว่าชิวๆเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้ อืม เนี่ย นั่งด้านนี้ก็ได้ หรือว่าถ้า เนี่ยด้านนี้ก็มีที่นั่งนะด้านในก็จะเป็นห้องแอร์ นั่งชิลๆได้หรือแล้วก็มีมีสวน มีสวนสาธารณะ <laughs> เป็นสวนให้มาเดินถ่ายรูป เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นบรรยากาศแบบ เอ่อ ยุโรปยุโรปหน่อย น่ารักดี อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าด้วยนะ เนี่ยร้านน่ารักมาก อู้ นี่เลย อันนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับร้านแรกร้านชื่อว่าอะไรนะลืม <laughs> เนี่ย มี เนี่ยเขาก็จะมีที่นั่งสองฝั่งนะมีที่นั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นสั่งอาหารสั่งอาหารเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็มาฝั่งด้านนี้ มานั่งพักหรือว่าจะนั่งด้านนอกก็ได้นั่งแบบว่าในห้องแอร์หรือว่านอกห้องแอร์ก็ได้ บรรยากาศดีมาก นี่เลย สวยดี อืมตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเค้ก รู้สึกว่าจะเป็นลิ้นจี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ๋อโรซี่ลิ้นจี่ rare cheesecake นะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาท แล้วก็ชาเขียวปั่นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับอันนี้สองอย่างนี้อยู่ที่ราคาสามร้อยบาทนะครับทุกคนแล้วก็มานั่งแบบชิลๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะดื่มเครื่องดื่มเอ่อกินเค้กต่างๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปร้านถัดไปกันดีกว่านี่สวยมาก อืมอร่อยดีนะทุกคนมันจะเป็นชีส ด้านล่างมันเป็นชีสนะกับเค็มนิดเดียว แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นแบบเอ่อลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็จะเปรี้ยวๆเปรี้ยวกับเค็มผสมกันก็จะอร่อยมาก อืม อร่อยอร่อย เดี๋ยวลองชาเขียวปั่น อืม ชาเขียวปั่นเข้มมาก <laughs> ประมาณนี้นะครับ ไป เดี๋ยวขอตัวรับประทานเค้กก่อนนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านแรกที่เราพามาชมนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปร้านถัดไป ร้านนี้เขาจะปิดทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็เปิดช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะฮะ เดี๋ยวเราเดินออกไป ฝั่งด้านหน้ากัน เนี่ยเดินไปทางซ้ายมือก็จะมีเป็น ร้านค้าอีกเยอะแยะเลย นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือทางที่เราเดินมานะครับ จากรถไฟฟ้า เนี่ยร้านเขาจะเป็นเล็กๆตรงนี้ ไป แล้วก็เดินออกไปฝั่งด้านนู้นกัน อือหือ ซอยนี้เขาเป็นแบบซอยปลูกต้นไม้ คาเฟ่น่าจะเยอะมากเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนแบบเนี่ย สตูดิโอ สตูดิโอ เนี่ย ด้านนี้ก็ ด้านนี้ก็มีกำลังปรับปรุงอยู่ โหเยอะมาก ตอนนี้เรามาก็ <laughs> เรามาตอนเย็นนะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย เอ่อ บ่ายสามแล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ห้าโมงเย็น ถ้ามาแถวนี้ก็น่าจะต้องมาแบบเสาร์อาทิตย์นะ เพราะว่าแบบเสาร์อาทิตย์เขาน่าจะเปิด เปิดกันเยอะ เนี่ย แต่ว่าเหมือน บางร้านก็ เยอะแยะเลยเนี่ย เหมือนทำเป็นคาเฟ่เยอะมากเลย แต่ว่า แต่ว่าไม่ได้เปิด โอ้ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นคาเฟ่นะทุกคน แต่ว่าปิด อุ้ยเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น แบบเป็นเฟิร์นอะ เยอะมาก โอ้เนื้อเฟิร์น เต็มเลย โอ้โห ชื่อว่ากรีนเฟิร์น โลกของคนรักเฟิร์นนะครับ ก็ออกมาจากร้านคาเฟ่แรกที่เราเดินมาเนี่ยหน่อยเดียวนะ พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย มาจนสุดทางเนี่ยก็จะมีแบบร้านนี้อยู่เนี่ย โลกของคนรักเฟิร์น ต้นเฟิร์นอะไรเยอะแยะเลย ถ้าใครสนใจก็ มาตรงนี้ได้ ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปด้านหน้าดู เป็นครั้งแรกเลยที่เคยมาตรงเนี้ย ไม่เคยมาเลยอ่ะ พอดีนั่งรถไฟฟ้าผ่านนะก็เลยแบบเอ้ย เห็นในแมปมันมี คาเฟ่อยู่ก็เลยลงเลยแล้วกัน ลงแล้วก็เดินเข้ามาเลย เดินมามั่วๆเลย อ๋อ อันนี้แบบ ร้านตลิ่งชันพันไม้ผล อืม อ๋อเขามีแบบ เป็นร้านขายแบบพวกต้นมงต้นไม้อะไรอย่างงี้นะ อ๋อตรงนี้เป็นซอยที่มีต้นไม้เยอะมากเลยขายพันไม้กัน เยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นแบบร้านปุ๋ย เนี่ยขายปุ๋ย แต่ว่าตอนนี้มันห้าโมงเย็นแล้วนะ เขาก็น่าจะเริ่ม ทยอยปิดร้านกันบ้างแล้วล่ะหรือว่าบางร้านก็ยังไม่ได้เปิด ไปเดินเดินไปทุน มันจะมีอีกค่ะรู้สึกว่าจะมีอีกคาเฟ่หนึ่งนะ อยู่ตรงปลายทางอยู่ด้านนู้นน่ะเดี๋ยวเราไปดูกันด้านหน้าเลยแล้วกันนะ นี่นะครับจริงๆอ่ะมันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิสาหกิจชุมชนศูนย์ท่องเที่ยวและจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับตำบลบางรักน้อยซอยช้างนะครับของเมืองนนทบุรีนะเนี่ยเข้าไปในซอยเนี่ยที่เรามาเมื่อสักครู่เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้อีกนิดนึงรู้สึกว่าฝั่งด้านหน้าเนี่ยถ้าเราเดินไปอีกนิดนึงนะมันจะมีเป็น เอ่อร้านคาเฟ่ที่แบบ น่าสนใจอยู่เดี๋ยวลองไปดูกัน เขาปิดประมาณ สองทุ่มมั้งไปเดี๋ยวลองเดินไปหน่อยเดียวนะครับ โอ้ย <laughs> เราเดินมาถึงแล้วนะครับถ้าเอ่อคาเฟ่เนี้ย โมอาน่านะครับโมอาน่าคาเฟ่ ก็จะห่างจากรถไฟฟ้าบางรักน้อยท่าอิฐเนี่ยประมาณแปดร้อยเมตรนะเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าแบบ มันมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า คือ ปกติแล้วว่าเราเราแบบดูคาเฟ่ไปเยอะมากเลยตรงแถวบางรักน้อยท่าอิฐเนี่ยตรงรถไฟฟ้าแต่พอมาแล้วอ่ะบางร้านก็ปิดตัวปิดปรับปรุง ปิดหมดเลย คือ <laughs> ก็จะได้แค่เนี่ยได้แค่สองที่นะครับวันนี้ก็จะมีแค่แบบร้านแรกที่เราพาไปแล้วก็ร้านที่สองนี่ โมอาน่าคาเฟ่นะครับสองร้าน เพราะว่าร้านอื่นปิดหมดเลยปิดปรับปรุงหมดเลย อันนี้เขาปิดประมาณสี่ทุ่มนะ โอ้เนี่ย โมอาน่า อยู่ห่างจาก รถไฟฟ้าแปดร้อยเมตรบรรยากาศดีมาก อ่ะเดี๋ยวเราลองไปสั่งอาหารก่อน น่าจะเข้าฝั่งด้านนี้ เฮ้ยแต่ไม่มีเงินแล้วว่า เดี๋ยวไปถามเขาก่อนเขารับโอนหรือเปล่า นี่ตอนนี้เรามาถึงที่คาเฟ่ที่สองแล้วนะครับที่เราพามาเดินชมบรรยากาศอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะเป็น โซนที่สั่งเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมีแบบอาหารเครื่องดื่มต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ก็จะสั่งเป็นเค้กแล้วก็เป็น นมปั่นนะเพราะว่าเรากินชาเขียวปั่นไปแล้วดูดูเขา ดูโซฟาเขาแบบสวยมากเนี่ยบรรยากาศดี ด้านข้างเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศด้านนี้กัน นี่ โอ้ ดีมาก เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางของก่อน ออกมาด้านนอก นี่ด้านนอกจะมีแบบว่าโซนนั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะฮะ ชิวๆสวยดี <laughs> แล้วก็ นั่งรถไฟฟ้ามาแบบ แล้วก็เดินมาประมาณแปดร้อยเมตรจากรถไฟฟ้าบางรักน้อยท่าอิฐนะครับนี่เลยตอนกลางคืนน่าจะสวยมากเลยนะเพราะว่านั่งชิวๆแล้วก็มันก็จะมีไฟให้เรา เนี่ย พระอาทิตย์กำลังจะตกด้านนี้ก็จะมีเป็นแบบโต๊ะนั่ง เป็นซุ้ม เป็นซุ้มให้นั่งชิวๆนั่นนะมานั่งซุ้มตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยมีแบบหลายซุ้มเลย หนูยาวไปถึงนู่นเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาแล้วไหนๆมาแล้วก็ ลองไปดูตรงนี้กัน อ๋อสุด สุดท้ายหมดแล้ว หมดแล้วนี่ เนี่ย สวยดี นอกจากว่าฝั่งด้านนี้แล้ว ที่เป็น ซุ้มนั่งพักฝั่งด้านนู้นเขาก็ทำเป็นคล้ายๆทะเลอ่ะ อยู่ทะเลเหมือนอยู่ชายหาดอ่ะ เดี๋ยวลองไปเดินดู โห สวยมาก บรรยากาศดี <laughs> แล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยเราเดินมา มันจะแบบสวยหรือเปล่า สวยดีอ๋ออันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำอลังการมากเลยทุกคนเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย ถ้าใครแบบว่า ว่างๆก็สามารถที่จะ มาเที่ยวได้นะครับ จากรถไฟฟ้าก็ไม่ไกลแปดร้อยเมตรประมาณนี้ นี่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  โอ้ เหมือนอยู่ทะเลเหมือนอยู่ทะเลจริงๆเลยนะ มีชายหาด <laughs> สวยดี เดี๋ยว ว้าว อันนี้ก็ปิดดึกอยู่นะสี่ทุ่มอ่ะอ๋อนี่ตัวนี้เป็นจุดถ่ายรูปได้นะ โมอนาคาเฟ่ก็คือไปยืนอยู่ตรงกลาง ยืนยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็มีปีก นี่เลย โอ้ สวยสวยสวย อ่ะให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ จะเข้าไปด้านใน ไปดื่มเครื่องดื่ม ก่อนที่จะเดินทางกลับไปรถไฟฟ้าของเราเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยอู้ดูบรรยากาศตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนี่ได้มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็น นมปั่นนะครับนมสดปั่น กับมะพร้าวแล้วก็จะมีเป็นบลูเบอร์รี่เค้กบลูเบอร์รี่น่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะ น่ากินมาก สองอย่าง บรรยากาศดีอ่ะ เหมือนแบบหลุดออกมาจาก <laughs> หลุดออกมาจากด้านนอกเลยด้านนอกนี่คือรถเยอะมากแล้วก็แบบเป็นชุมชนเมืองแบบว่าวุ่นวายมากพอเดินเข้ามาด้านในเนี่ยเงียบมากแล้วก็บรรยากาศดีมากอันนี้ก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ที่เขาไว้สั่งอาหารนะครับด้านในมีโซฟามีอะไรสวยๆงามๆ เดี๋ยวขออนุญาต ทานเค้ก ของเรา ดูดูดิ อู้ น่ากินมาก นี่ ขอตัว ดื่มเครื่องดื่มสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคาเฟ่ที่สองของเราในวันนี้นะฮะ ก็ ตอนนี้เกือบหกโมงเย็นแล้ว อาจจะ เดิน ชิวๆกลับไปที่ รถไฟฟ้าสายสีม่วงของเราเหมือนเดิมนะครับสถานีบางรักน้อยท่าอิฐนะครับจากนี้ไปนู่นก็ประมาณแปดร้อยเมตรนะครับเดินสักประมาณ ไม่เกินสิบนาทีก็ถึงนะครับ ชิวๆ <laughs> เสียดายคือจริงๆอ่ะว่าจะมาแบบหลายๆคาเฟ่พาทุกคนมาเดินดูคาเฟ่แบบ เอ่อนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าคาเฟ่ก็เนี่ย มีเปิดอยู่ประมาณสองที่ที่เราที่เราเลือกมานะก็จะเปิดอยู่สองที่นอกนั้นก็ปิดหมดเลย เหมือนเขาปิดปิดแบบ ไม่ได้ให้บริการหรือบางที่ก็ปิดปรับปรุงไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยอาจจะแบบมาได้แค่สองที่ก่อน ก็ เดี๋ยวในอนาคตถ้าเขามีการเปิดอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาก็เดี๋ยวจะพาทุกคน มา ชมอีกรอบนะครับนี่บรรยากาศดีมากเลย ดูพอออกมาด้านนอกปุ๊บ รถเยอะมาก เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดิน ย้อนกลับไปทางนี้ เดินไปแล้วก็เลี้ยวขวา เห็นทางรถไฟฟ้าอยู่ ลิบหลี <laughs> ว่าเดี๋ยวไปรถไฟฟ้ากันนะครับ เย้ตอนนี้เรามาถึงที่ สถานีรถไฟฟ้าบางรักน้อยท่าอิฐนะครับสายสีม่วงเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไฟฟ้าตรงนี้เพื่อที่จะกลับบ้านแล้วนะครับ ประมาณนี้ อ้าว อ้าวไปขึ้นทางนู้น เฮ้ย ไป เนี่ยบรรยากาศ ดูพระอาทิตย์กำลังจะตก สวยมากเลยทุกคน โอ้โอ้อันนี้เป็นทางรถ ทางรถไฟนะครับไปนู่นยาวไปนู่น ไปแถว คลองบางไผ่นนทบุรีเลยนะครับ อันนี้ก็ปั๊มน่าจะประมาณนี้นะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่บางรักน้อยท่าอิฐนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปบางรักน้อยท่าอิฐไซมาสะพานพระนั่งเกล้าแยกนนท์บางกระสอศูนย์ราชการกระทรวงสาธารณสุขแยกแยกติวานนท์วงสว่างบางซ่อนบางเตาปูนแล้วเราก็จะไปลงสายสีน้ำเงินเพื่อที่จะกลับบ้านกันนะครับ